J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันในคาบชั่วโมงการบ้านนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับคาบชั่วโมงการบ้านกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือ Coding นะคะ เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยสำหรับหนังสือ Coding เล่มนี้นะคะ จะเป็นเล่มสีแดงมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้าที่แปดได้เลย หน้าที่แปดนะคะ จะมีเลขแปดอาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กนะคะ วงกลมล้อมรอบลูกศรที่แสดงทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ ไปทิศทางเดียวกันกับลูกศรนั่นเองนะคะ และระบายสีลูกศรให้สวยงามนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะสำหรับรูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือตรงนี้เลย เราจะเรียกว่ารูปภาพต้นแบบนะคะมาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งในกรอบสี่เหลี่ยมที่หนึ่งนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพคุณแม่นะคะกำลังปั่นจักรยานไปทางไหนคะเด็กๆอ่าไปข้างหลังใช่ไหมคะ หรือว่าปั่นจักรยานไปทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นะคะ ครูเฟื่องจะให้เด็กนะคะ ได้ลองสังเกตดูลูกศรนะคะ ลูกศรรูปที่หนึ่งรูปที่สองแล้วก็รูปที่สามเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าคุณแม่เขาเคลื่อนที่นะคะ หรือว่ากำลังปั่นจักรยานไปทางด้านไหน เวลาที่เราสังเกตดูลูกศรเราจะสังเกตดูตรงปลายแหลมของลูกศรนะคะอ่าสำหรับภาพนี้นะคะ คุณแม่เขาก็ได้ปั่นจักรยานนะคะ ไปทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ ก็คือรูปภาพลูกศรรูปภาพนี้กันเลย เราก็จะมาวงกลมนะคะล้อมรอบรูปภาพลูกศรรูปนี้กันเลยนะคะ วงกลมล้อมรอบรูปภาพลูกศรรูปนี้กันเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูรูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่สองรูปภาพรูปนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคุณตาเขากำลังกำลังจะเดินไปที่นี่เลยตรงโต๊ะนะคะ กำลังจะไปหยิบหนังสือพิมพ์เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคุณตาเขาเดินทางไปทางไหนคะ อ่าเขาเดินทางไปทางหน้านะคะ หรือว่าไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองสังเกตดูลูกศรรูปที่หนึ่งรูปที่สองแล้วก็รูปที่สามสิคะว่าคุณตาเขาเดินทางไปทางไหนคะ อ่าคุณตาเขาจะเดินทางไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือรูปภาพรูปนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายมือรูปภาพรูปนี้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพคุณพ่อนะคะเขากำลังทำอะไรคะเด็กๆอ่ะเขากำลังตัดต้นไม้นะคะ ซึ่งเราจะขึ้นไปตัดต้นไม้หรือว่าตัดกิ่งไม้ด้านบนได้ เราก็จะต้องขึ้นบันไดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อนะคะกำลังไต่บันไดขึ้นไปเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าลูกศรที่ชี้ขึ้นไปด้านบนจะเป็นรูปลูกศรรูปภาพไหนคะ ระหว่างรูปที่หนึ่งรูปที่สองและรูปที่สามเป็นรูปไหนคะ อาจะเป็นรูปภาพรูปที่สามรูปนี้นะคะ จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบน ก็แสดงว่าคุณพ่อกำลังไต่บันไดขึ้นไปด้านบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพลูกศรรูปนี้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพคุณย่านะคะคุณย่าเขากำลังเดินลงบันไดนะคะ ซึ่งเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าลูกศรที่ชี้ลงมาด้านล่าง จะเป็นลูกศรการเดินลงบันไดนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ารูปภาพคุณย่าเดินลงบันได จะสัมพันธ์กับลูกศรรูปภาพไหนระหว่างลูกศรรูปที่หนึ่งรูปที่สองและรูปที่สามคือรูปภาพไหนคะ จะเป็นรูปภาพรูปนี้เลยรูปที่สองนะคะจะเป็นรูปภาพลูกศรที่ชี้ลงมาด้านล่างนะคะเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบรูปภาพลูกศรที่ชี้ลงกันเลยนะคะ อ่าครูเฟื่องจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะคุณแม่กำลังปั่นจักรยานไปทางด้านขวามือก็คือลูกศรรูปนี้เลยคุณตากำลังเดินไปหยิบหนังสือ เดินทางไปทางด้านซ้ายมือก็คือรูปภาพลูกศรรูปนี้เลย คุณพ่อกำลังไต่บันไดขึ้นไปบนต้นไม้ก็คือรูปภาพลูกศรนี้เลยนะคะ ส่วนคุณย่านะคะกำลังเดินลงบันไดก็คือรูปภาพลูกศรชี้ลงตรงนี้เลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีรูปภาพลูกศรกันเลยนะคะ อ่าลูกศรที่เราวงกลมนะคะ เด็กๆอยากระบายสีด้วยสีอะไรเด็กก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ลูกศรลูกที่หนึ่งก็จะระบายด้วยสีฟ้า เด็กๆอยากได้สีอะไรก็สามารถระบายได้เลย ระบายเฉพาะรูปภาพที่เราวงกลมนะคะ อ่ารูปที่สองก็จะระบายด้วย สีเขียว สามารถระบายได้เลย พยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะคะ ระบายให้สวยๆนะคะ อย่าให้เขาเลยมาตรงวงกลมที่เราโยงล้อมรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาพต่อมาต้องจะเอาเป็น สี ส้ม ต่อมาภาพสุดท้าย ลูกศรชี้ลง คุณย่าเดินลงบันได ก็จะเอาเป็นสีชมพู ระบายได้เลยนะคะ เด็กไม่จำเป็นต้องเอาสีเดียวกันกับครูเฟื่องก็ได้นะ เอาเป็นสีอะไรก็ได้ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้ครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปกันแล้วนะคะ ต่อมานะคะมาดูหน้าต่อมาสำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้าเก้านะคะ หน้าเก้านะคะ เขาจะมีเลขเก้าอาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่สามนั่นเองสำหรับเรื่องที่สามนะคะ เรื่องนี้เขาก็จะมีชื่อเรื่องว่าเรื่องคนแปลกหน้าอยู่ที่ไหน อ่าเด็กๆรู้จักคนแปลกหน้าไหมคะ สำหรับคนแปลกหน้าในที่นี้ก็คือคนที่เราไม่รู้จักเขานั่นเองนะคะ ก็คือคนที่เราไม่รู้จักเขา คนนั้นก็จะเป็นคนแปลกหน้านั่นเอง หรือว่าเขาอาจจะเป็นโจรหรือว่าเป็นผู้ร้ายก็ได้นั่นเองนะคะ สำหรับหน้านี้เขาให้เด็กๆนะคะ สังเกตดูนะคะ บุคคลต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนตรงนี้เลย ในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆได้สังเกตดูว่ามีใครบ้างนะคะ ในรูปภาพนี้หรือว่าในห้องเรียนของเรานะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ เขียนเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่า เครื่องหมายกากบาททับภาพคนแปลกหน้านั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าในห้องเรียนของเราจะมีใครบ้างคะ คนนี้เขาคือใครคะเด็กๆ อ่า คนนี้เขาก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ ที่คอยสอนหนังสือเรานั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคุณครูอาจจะเป็น teacher ก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็เรียกว่านักเรียนนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูนะคะว่าในวงกลมสีชมพู วงกลมที่หนึ่งจะเป็นรูปภาพเด็กผู้หญิง วงกลมที่สองจะเป็นรูปภาพเด็กผู้ชาย วงกลมที่สามจะเป็นรูปภาพใครคะเด็กๆ มีในห้องเรียนของเราไหมคะ อ่าไม่มีในห้องเรียนของเรา วงกลมสุดท้ายวงกลมที่สี่จะเป็นรูปภาพคุณครู เพราะฉะนั้นเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าทั้งสี่คนนี้ใครคือคนแปลกหน้าที่ไม่มีในห้องเรียนของเราคะ อ่าก็คือผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ สวมหมวกใส่แว่นตานั่นเองเขาอาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้นะคะ ซึ่งคนนี้เขาก็คือคนแปลกหน้า ถ้าเกิดว่าเด็กเจอคนแปลกหน้า เขาเอาลูกอมมาให้เด็กๆหรือว่านำของเล่นมาให้เด็กๆสามารถไปเอาลูกอมแล้วก็เอาของเล่นกับเขาแล้วก็ไปกับเขาเลยได้ไหมคะ อ่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆไปกับเขา เขาอาจจะลักพาตัวเด็กๆไปเลย แล้วเด็กๆก็จะไม่สามารถกลับมาเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคือคนแปลกหน้าเด็กๆไม่ไปกับเขานะคะ เราก็จะมากากบาททับรูปภาพคนแปลกหน้าคนนี้กันเลยนะคะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับหน้านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สิบนั่นเอง หน้าที่สิบนะคะจะมีเลขสิบอาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเลยสำหรับเลขสิบนะคะจะมีหนึ่งนำศูนย์เลขหนึ่งจะอยู่ด้านหน้า เลขศูนย์จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะเขาให้เด็กนะคะทำสัญลักษณ์กำมือ แล้วก็แบมือนะคะ ตามภาพเลย ภาพนี้นะคะ การกำมือนะคะ เราก็จะกำมือเข้า แล้วก็การแบมือแล้วก็จะแบมือออกนะคะ ค่ะซึ่งการกำมือนะคะเราจะแทนสัญลักษณ์ข้างในนะคะ และการแบมือเราจะแทนสัญลักษณ์ข้างนอกนั่นเองนะคะ อ่ากำมือสัญลักษณ์ข้างในหรือข้างนอกคะ อ่ากำมือก็คือข้างในแบมือล่ะคะ แบมือก็คือข้างนอกนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเพิ่งจะให้เด็กนะคะได้สังเกตดูภาพที่กำหนดให้ก็คือภาพที่กำมือแล้วก็แบมือนั่นเองนะคะแล้วให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพนะคะให้ความหมายตรงกันนะคะกับสัญลักษณ์ท่าทางของมือนั่นเองมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมที่หนึ่งกันเลยกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้มาดูสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหน้าจะเป็นสัญลักษณ์การอะไรคะ อ่าการกำมือนั่นเองนะคะแสดงว่าสัญลักษณ์กำมือต้องเป็นข้างไหนคะ อ่าข้างในนั่นเองนะคะเราก็จะมาสังเกตดูรูปภาพสองรูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพคุณครูนะคะที่กำลังยืนอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นสัญลักษณ์กำมือจะเป็นสัญลักษณ์ข้างใน แล้วทีนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าสองรูปภาพนี้คุณครูเขายืนอยู่ข้างในคือรูปภาพไหนคะ อ่ารูปภาพไหนคะที่คุณครูเขายืนอยู่ข้างในโรงเรียนคะ อ่าจะเป็นรูปภาพนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพคุณครูที่ยืนอยู่ในโรงเรียนนะคะรูปภาพนี้นะคะเขาจะได้มีความหมายตรงกันกับสัญลักษณ์กำมือนั่นเองนะคะ เราก็จะมาระบายสี รูปภาพนี้กันเลย สำหรับรั้วโรงเรียนคุณเฟื่องก็จะระบายเป็น สีฟ้า เด็กๆอยากได้สีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเอาสีเดียวกันกับครูเฟื่องก็ได้นะ อ่าครูเฟื่องก็ได้ระบายสีรูปภาพนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูรูปภาพรูปที่สองในกรอบสี่เหลี่ยมที่สองตรงนี้เลยอ่าสัญลักษณ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แบมือนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์แบมือแสดงว่าอยู่ข้างไหนคะ อ่าอยู่ข้างนอกนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูรูปภาพรถนะคะ ทั้งสองคันนี้แล้วก็จะมีคนขับรถด้วยนะคะ มาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองนะคะ จะเป็นรูปภาพรถยนต์นะคะ แล้วก็จะมีผู้ชายนะคะที่เขากำลังขับรถอยู่นั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์แบมือจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างนอกนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสองภาพนี้ผู้ชายคนไหนที่เขาอยู่ข้างนอกรถยนต์คะ อ่าก็คือรูปภาพรูปนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาระบายสีรูปภาพผู้ชายที่เขายืนอยู่ข้างนอกรถยนต์นะคะ เพื่อที่จะได้มีความหมายตรงกันนะคะ กับสัญลักษณ์แบมือนั่นเอง ผมจะให้เขาใส่เสื้อสีแดง เด็กๆอยากได้สีอะไรก็สามารถระบายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาสีเดียวกันกับครูเฟื่องก็ได้นะ มันก็จะระบายรูปภาพ รถนะคะด้วย สีน้ำเงิน อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าครูเฟื่องจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ การกำมือก็แสดงว่าอยู่ข้างใน อ่าคุณครูยืนอยู่ในโรงเรียนก็คือรูปภาพนี้นะคะ การแบมือจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างนอก ก็คือผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ข้างนอกรถยนต์นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเฟื่องก็ได้ระบายให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ และต่อไปครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้ระบายให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ